สวัสดีตอนเช้าในสวนนะครับผม ผมจะให้ดูต้นปาล์มนะที่เขาเรียกว่าต้นเต่าร้าง นะครับผม จะขยายให้ดูนะฮะ ทลายสวย นะฮะเมล็ดสวย แต่ว่าที่เมล็ดเนี่ยจะมีขนอยู่นะฮะ บางคนเนี่ยโดนขนแล้วก็จะแพ้นะฮะเป็นผื่นบวม แขนบวมหน้าบวมตาบวมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ควรจะปลูกไว้ในบ้านนะ เดี๋ยวใครมาเยี่ยมมาเยียนและเกิดอาการแพ้เต่าร้างก็จะเป็นปัญหา นะถ้าคนไม่แพ้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปาล์มที่สวย นะครับผม ผมเห็นในสถานศึกษาราชภัฏ อุดรนะมีต้นเต่าร้างใหญ่ <laughs> นะครับผม นะ ทางภาคใต้นี่จะเยอะมากนะฮะจริงๆไม่ได้ปลูกนะเวลาหน้าหน้าน้ำหลากเนี่ยน้ำจะหลากจากภูเขาแล้วเอาเมล็ด นะต้นเต่าร้างจากภูเขาไหลลงมานะถึงชายทะเลนะ ก็มางอกขึ้นได้นะครับผมนะก็เป็นปาล์มที่สวยงามแต่ว่าไม่แนะนำให้ปลูกในบ้านนะครับผมนะเผื่อคนที่แพ้ขนเต่าร้างครับผมสวัสดีครับ